สวัสดี FC kaison Chanel ทุกท่านนะครับ เช้านี้ kaison Chanel พา FC มาชมดอกมะลิ ที่ปลูกในกระถางบ่อซีเมนต์นะครับ ออกดอกบานสะพรั่ง ขาวเต็ม ไปหมดเลยนะครับดูครับ กลิ่นหอมโชยมา นี่ครับ ดอกมะลิที่ปลูกในกระถางบ่อซีเมนต์ครับ FC ครับดูครับ ปลูกในกระถางนี่ก็จะ ดีครับ สามารถให้น้ำให้ปุ๋ย ได้เพียงพอ หญ้าไม่รบกวนวัชพืชไม่มา แย่งอาหารจากดอกมะลินะครับ ดอกมะลิก็จะสวยงามอย่างนี้ครับ FC ครับ แตกดอกเยอะมากครับช่อหนึ่งนี่5 ถึง 6 ดอกครับนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7ครับตรงนี้ ช่อนี้7 ดอกครับ ออกดอกสวยงามมากครับ เดี๋ยวว่าเข้าไปดูในร่องมะลิครับ ออกดอกดีครับ FC ครับ ดอกมะลิที่ปลูกในกระถางครับ FC บางท่านอาจจะสงสัยว่า ในกระถางนี้ มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ ในกระถางก็จะมีดิน1ส่วนครับ แกลบดิบ1ส่วน แกลบเผาครับ แกลบดำครับ มูลสัตว์1ส่วนครับ วัชพืช1ส่วนครับผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ราดด้วยน้ำหมัก EM ครับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ปลูกแล้วก็จะงามนี้ครับ FC ครับ มาดูแถวนี้ครับ งามทุกแถวครับ ออกดอกแต่ละช่อนี่ครับ ดอกดกมากครับ 6 ถึง 7 ดอกครับ นี่ครับมาดูนี่ครับ ช่อนี้ยังไม่บานครับ นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8กับดอกที่บานโรยไปแล้ว นี่ครับ ออกดอกดีมากครับ ดอกมะลิก็ถือว่าเป็นดอกไม้ ที่ ใช้ร้อยพวงมาลัยนะครับ เป็นดอกไม้เศรษฐกิจ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราปลูกได้นะครับ ก็สามารถเก็บได้ตลอดทั้งปีครับ ปลูกในกระถางบ่อซีเมนต์นี่ก็จะดีอย่างนี้ครับ ใส่ปุ๋ยใส่น้ำก็ พืชก็จะรับเต็มที่ครับ ฝาก FC ช่วยกดแชร์กดไลค์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อให้กำลังใจkaison Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ